นี่แหละเข้าใจอย่างตอนนี้ว่าทหารมีไว้ทำไม มีไว้เพื่อปกป้องประเทศชาติให้คนในประเทศชาติเจ็ดสิบล้านคนนี้มีความสุข สงบร่มเย็น พีชีพเพื่อชาติอาจหาขนาดไหนจะได้บุญขนาดไหน คนเจ็ดสิบล้านคนนั้น ที่เขาเอาชีวิตแลกเพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองดูพระเจ้าตากสินมหาราชที่กับ นักรบเอาเลือดทาแผ่นดินเอาแผ่นดินไทยนี้บูชาพระเจ้า ขอเอาแผ่นดินนี้ บูชาพระพุทธเจ้าแทนมาลา ดูที่พระเจ้าตากสิน เลือดทุกจุดของนักรบ อย่าลืมว่าเลือดทาแผ่นดินสยามเลือดทาแผ่นดินไทยเพื่อปกป้องประเทศเพื่อเอาแผ่นดินนี้ บูชาพระพุทธเจ้า แผ่นดินไทยนี้จึงเป็นแผ่นดินของชาวพุทธลูกเราจะถอยไม่ได้ พอเขาทราบอย่างนั้นปั๊บพระก็ต้องฮึกเหิมด้วย สู้ด้วยกัน ไม่ใช่ว่าหลบหลบซ่อนๆอยู่อย่างนั้นไม่ได้ลูกนั่นพระก็ต้องปลุกใจลูกศิษย์ลูกหาให้เป็นคนรักชาติรักศาสนารักสถาบัน ไม่งั้นจมหมดเลยนี่ประเทศไทยเราจะแจกแยกสามัคคีกันเพราะอะไรเพราะความมักง่าย เพราะ การเห็นแก่ตัว ไม่ได้เห็นแก่ส่วนรวมเป็นใหญ่พระเราที่แตกแยกสามัคคีก็เพราะว่าเห็นแก่ส่วนตัวไม่ได้เห็นส่วนรวมเป็นใหญ่ ความเชื่อเลื่อมใสในพุทธศาสนาและคำสอน ไม่สมบูรณ์คือไม่เต็มที่ มีก็เล็กๆน้อยๆเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างไม่เชื่อแบบสุดโต่งแต่หลวงปู่เชื่อแบบสุดโต่งที่เป็นฆราวาสเพราะหลวงปู่เชื่อนี่เพราะหลวงปู่เห็นนรกเห็นสวรรค์ที่เป็นฆราวาสมาแล้วไปเที่ยวนรกมาได้เป็นฆราวาสและขอท่านพญายมมาบวชเห็นไหมล่ะหลวงปู่จะมีความเชื่อความเลื่อมใส ระดับที่บอกว่าฝังด้วยความศรัทธาจึงเป็นอาจารย์ศรัทธาที่สมบูรณ์บริบูรณ์หลวงปู่ก็ไม่คิดว่าจะออกมายุ่งกับทางโลกนะ หลวงปู่ต้องการเป็นพระอรหันต์ต้องการไปพระนิพพานเพราะทราบว่าเวลาเวียนว่ายตายเกิดต้องตกนรกบ้างเป็นเทวดาหมดบุญจากเป็นเทวดาต้องตกนรก เป็นพรหมได้ฌานได้ญาณหมดบุญจากฌานไม่หมดจากไม่มีฌานไม่มีญาณก็ต้องตกนรก นั่นสถานที่หนึ่งสถานที่เดียวเท่านั้นที่ไม่ตกนรกก็คือเมืองพระนิพพาน หลวงปู่จึงดั้นด้นตั้งแต่เป็นฆราวาสนั่นแหละฝึกฝนอบรมนิสัยตัวเองจากจิตที่มันขี้ขลาดตาขาวให้เป็นจิตใจที่กล้าที่อธิษฐานเพื่อโค่นวิชาหลวงปู่ไม่ได้คิดอย่างนี้นะไม่ได้คิดที่จะออกมายุ่งกับทางโลกนะ นั่นเรื่องของเรื่องมัน ที่อยู่ป่าอยู่เขาจึงอาศัยทหารกล้าทุกนายที่ออกลาดตระเวนพอที่จะยังชีวิตตลอดรอดฝั่งออกมาออกมาหกเจ็ดวันเจอครั้งหนึ่งได้ฉันเพียงครั้งหนึ่ง ก็เห็นที่ท่านอาจารย์มายังไงพระเจ้ามายังไง มันอันตรายนะเออจะออกไปทางออกไปทางนี้ท่านพระเจ้าออกไปทางนี้เราก็ใช้ว่าหลงป่า ใช้คำว่าหลงป่าอาจารย์หลงป่ามาไปทางไหนล่ะไปทางนี้ครับไปทางนี้ครับ ออกไปทางนี้ออกไปทางนี้ผมผมผมไปส่งไม่ได้นะผมลาดตระเวนอยู่ หยุดลาดตระเวนนิดหนึ่งแล้วก็เดินมาส่งทางนิดเดียว ผมจะได้แค่นี้ผมไม่สามารถออกไปส่งข้างนอกได้ อืมพอทหารบอกว่า ไอ้ได้แค่นี้ปั๊บ ทหารผ่านไปปั๊บเราก็เดินปกติของเราอยู่ในชายแดนจะลงไปไหนเราก็ไม่ได้สนใจ เพราะใจเรามีแต่ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มีความเชื่อความเลื่อมใสขนาด หลวงปู่จะไม่เหมือน การอยู่ป่าอยู่เขาจึงเป็นการฝึกฝนฝนอบรมนิสัยตัวเองให้เป็นผู้ที่มีจิตใจที่แกร่งที่อาจที่หาญสามารถโค่นอวิชชาได้ นี่เมื่ออยู่กับทหารตลอดตลอดตลอดมันจึงมีความผูกพันฝังลึก นี่มันเป็นอย่างนั้นในเวลาที่ออกจากป่ามาเกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้นปั๊บ อย่าลืมนะหลวงปู่ฝึกอยู่ป่าสิบปีนะ ความรักชาติศาสนาสถาบันเป็นพลังหนุนที่ยิ่งใหญ่ ทำให้หลวงปู่ต้องสู้เพื่อปกป้องประเทศชาติกับเหล่าทหารกล้า กับประชาชนในประเทศชาติที่มีใจที่รักชาติศาสนาสถาบัน มันก็ธรรมดาต้องมีคนชั่วคนดีคู่กัน นั่นพระก็ต้องมีพระดีพระชั่วคู่กันนี่แหละเรื่องของเรื่องมันแต่ถ้าเราไม่ดีแล้วเราจะเห็นพระดีได้ยังไง ถ้าเราไม่ตั้งตนเป็นผู้คนดีก่อนแล้วจะเห็นพระดีได้ยังไง ถ้าเราไม่ตั้งตนเป็นคนดีซะก่อนจะเห็นคนดีได้ยังไงเราต้องเป็นเชื้อที่เป็นแม่แรงหรือแม่ดึงดูดดึงคนดีดึงสิ่งที่ดีๆเข้ามารวมตัวกันจนได้มันถึงจะถูกต้อง ถ้ามีประเทศชาติบ้านเมืองเราอยู่ยังไง ถ้าไม่มีทหารกล้าเราจะอยู่ยังไง คนในประเทศชาติจะอยู่ยังไง ป่านนี้พวกเราไม่เป็นเมืองขึ้นของเขาได้เหรอ ไม่ถูกเขาเชือดคอเล่นแล้วเหรอก็เหมือนในลังคาสมัยนั้นพระเราหนึ่งแสนลูก ถูกเชือดคอทิ้งอย่างน่าสลดสังเวช ในที่ศาสนานั้นเขาบุกเข้าไป ตีไอ้ประเทศอินเดีย พระแสนลูก ที่อยู่ในประเทศอินเดียเนี่ยถูกเชือดคอตายหมด ยกเว้นพระรูปไหนขี้ขลาดตาขาว ยอมเปลี่ยนลัทธิ ศึกขาลาเพศมาถือศาสนาเขา เขาจึงอยู่ อันนี้เขาไม่ฆ่ากลุ่มที่ข้อนี้ได้เขาออกนอกประเทศจากนั้นประเทศอินเดียห้าหกร้อยปี ไม่มีใครรู้จักพุทธศาสนาเลยเห็นไหม ถ้าประเทศไทยเราไม่มีทหารก็จะเป็นแบบนั้น ทหารจริงเลือดจริงประเสริฐที่สุด ใครจะว่ายังไงก็ตามหมู่คณะ จะว่ายังไงพระสุริกาจะว่ายังไงหลวงปู่ไม่เข้าไปก้าวก่ายแต่หลวงปู่ดิ่งแบบนี้เอาทหารไว้ก่อนหลวงปู่ไม่ได้เอาอย่างอื่นไว้ก่อนหลวงปู่เอาทหารกับพระราชาไว้ก่อน เรื่องอื่นไม่จำเป็น ถ้าทหารกล้า ปกป้องประเทศชาติมีพละกำลังใจอย่างดีพร้อมทั้งพระองค์ราชามหากษัตริย์เป็นผู้ที่เที่ยงธรรม จะอยู่อย่างนี้อย่าลืมสมัยก่อนนี่ไม่มีนักการเมืองนะ เดี๋ยวต้องเข้าใจด้วย พระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยเป็นผู้ที่จับอาวุธสู้เพื่อปกป้องประเทศชาติไทยเอาเลือดทาแผ่นดิน ไม่เห็นว่าไม่ไม่ไม่เห็นว่ามีนักการเมืองมีแต่ทหารกับพระราชาดูพระนเรศวรมหาราชที่ ระดับไหนล่ะไม่เห็นว่ามีนักการเมืองมีแต่พระทหารกับพระราชา อันนี้ไม่ได้เล่นการมันได้พูดให้ฟังแยกแยะมาถูกลูกนะทีนี้เราจะต้องเอาทหารไว้ก่อน ปลุกใจลูกทุกคนเพื่อให้มีพละกำลังใจปกป้องประเทศชาติร่วมกัน บุญมากอานิสงส์มาก คนเจ็ดสิบล้านคน ชีวิตเราชีวิตหนึ่งแรกเพื่อคนเจ็ดสิบล้านคน นั่นแหละจิต เป็นการยึดบุญยึดกุศลไม่ได้บาปกุศลนะลูกเดี๋ยวจะบอกว่าเออออกรบนี้จะเป็นการยึดบาปยึดกุศลเป็นการฆ่ากันไม่ได้เกี่ยวตรงนั้น ยึดประเทศชาติ คนในประเทศชาติดูที่ลูกคนในประเทศชาติมีพระอริยะด้วยก็เมื่อประเทศไทยเราทำเราอย่างนี้ ชีวิตเขาแรกนี่เห็นไหมล่ะพอชีวิตเขาแรกปั๊บปั๊บ เขาจะได้บุญขนาดไหน ชีวิตหนึ่งแรกคนเจ็ดสิบล้านคน นะหรือพระรูปไหนจะค้านผม ถ้าพระรูปไหนจะค้านผมก็แสดงว่าไอ้พวกเธอนั่นแหละเรียนไม่จบแห่งภาคปฏิบัติเรียนไม่จบแห่งความเคารพ ต้องพากันกลับไปเรียนใหม่ จิตเมื่อมันยึดคุณงามความดีในการที่จะปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองเขาจะอยู่อย่างนั้นเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านหรือเป็นพุทธันดร จนจิตคลายออกจากการยึดแห่งมหาบุญที่ปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองถ้ามีบุญรองรับ เขาก็จะจุติเคลื่อนใจไปรับบุญ ถ้าไม่มีบุญรองรับ มีบาปอกุศลรองรับจิตก็จะเกาะบาปอกุศลเข้าไปในทุกขติภูมิ ถ้ามีกุศลรองรับจิตก็จะยึดกุศลและไปจุติเคลื่อนย้ายเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบ้างก็แล้วแต่แต่ถ้าจิตมันยึดบาปอกุศล นี่มันก็ต้องลงไปตามทุกขติภูมิเป็น สัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกมันเป็นธรรมชาติธรรมดาของมันอยู่อย่างนั้นในการยึดบุญเขาก็อิ่มอิ่มของเขามีความสุขเป็นนักรบก็เป็นนักรบอยู่อย่างนั้น ภาวนาให้มันถึง เรียนให้มันถึงเรื่องการภาวนาแล้วเราจะทราบเองว่าภพภูมิต่างๆเป็นยังไงทหารที่ตายเก่าตายใหม่เป็นยังไง มันจะได้เข้าใจเรื่องของพวกนี้จับปืนก็ยังจับปืนสู้กันอยู่จับดาบก็จับดาบสู้กันอยู่ยังเป็นพละกำลังเพื่อหนุนประเทศไทย ให้อยู่เป็นปกติ เพื่อป้องกันประเทศชาติไทยอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นี่คือการฝึกจิตของทหารกล้า ไม่ใช่ว่าจะไปอยู่อย่างโกโลโกโสเฉยๆไม่ได้สนใจใยดีอ้าวเสียงทำไมเงียบไปยกให้ขึ้นมาหน่อยลูกหนึ่ง นั่นน่ะมันมันบังบังสัญญาณเอาอะไรลองขึ้นหน่อยลูกหนึ่งบังสัญญาณเออไปบังสัญญาณเอาเอาเอาอะไรนั่นตั้งขึ้นก็ได้นั่น เอออะไรตั้งขึ้นหนึ่งนี่เป็นบังสัญญาณสัญญาณสัญญาณมันเป็นไม้ไม้ลอย เนี่ยนะเรื่องของเรื่องมัน นี่ที่หลวงปู่มานี่ก็คือปลุกใจลูก ให้ลูกทุกคนรักชาติ รักศาสนาและสถาบันเทิดทูนสถาบัน ถ้าพวกเราไม่รวมตัวกันไม่รวมพลังกันประเทศชาติไทยเราจมแน่ลูก ถึงกาลเวลาที่คนไทยจะต้องรวมพลังใจกัน รวมพลังแห่งความรักชาติศาสตร์กษัตริย์ สดุดีทหารกล้าทุกแนว แม้เสียไปก็ตามแม้ยังมีชีวิตอยู่เพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองเราสดุดีทหารกล้าทุกนาย นี่การรบครั้งที่สองกำลังจะเริ่มขึ้น ถ้าคนไทยในประเทศชาติไม่พร้อมใจกัน ไม่แสดงพลังแห่งความรักชาติพังนะลูก มีวิธีเดียวเท่านั้นต้องรวมพลังแห่งความรักชาติศาสตร์กษัตริย์ สดุดีทหารกล้าทุกนาย มีอะไรเราก็แสดงออกมาให้เห็นในเวลานี้ ก่อนที่เราจะไม่มีประเทศชาติไทยให้อยู่ ตั้งแต่ทหารกล้าที่ปกป้องประเทศไทยมา ตั้งแต่การกู้ชาติขององค์นเรศวรหรือเลยต่อนั้นไป และระยะหลังสุดท้ายในจักรีวงศ์ก็คือพระเจ้าตากสินมหาราช กอบกู้ประเทศชาติไทยให้ประเทศชาติไทยเรานี่สว่างไสวมั่นคงสืบสู่ต่อกันมาเอาเลือดทาแผ่นดิน เอาแผ่นดินนี้บูชาพระพุทธเจ้าแทนมาลาเพื่อ คนในประเทศจะได้อยู่อย่างผาสุกเย็นใจ ให้สมณชีพราหมณ์ปฏิบัติธรรมอย่างมีความสุขโดยชีวิตของพระองค์พระเจ้าตากสินเป็นตัวแรก ที่น่าเอานะลูกนี่พระองค์ราชามหากษัตริย์พระเจ้าตากสินมหาราชแสดงให้เห็นถึงความรักชาติศาสนาสถาบันแสดงให้พวกเราเห็นมาตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรมา วางไว้ซึ่งความสามัคคีถ้าพวกเราไม่ทำก็แสดงว่าพวกเราไม่ใช่คน ไม่ใช่เลือดของพระเจ้าตากสินพระก็เช่นเดียวกันถ้าเป็นพระขี้ขลาดตาขาวก็ไม่ใช่เลือดของพระเจ้าตากสินไม่ใช่เลือดของนักรบ ไม่ต้องไปพูดถึงการประพฤติปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผลถูกไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องการโค่นอวิชชาศึกนอกแค่นี้ศึกในมากกว่านี้ ศึกปราบเปตาขีในใจปราบโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะปราบพยามารนางเทพธิดามารในใจใหญ่กว่าที่เป็นรูปเป็นร่างแห่งข้าศึกภายนอก ข้าศึกภายในหนักกว่านี้ ดูต้องเข้าใจด้วย ข้าศึกภายในละเอียดหนักกว่าข้าศึกภายนอกที่เป็นของหยาบ นี่ข้าศึกภายนอกที่เป็นของหยาบที่บอกว่าเป็นการรบกันนี้บอกว่ายิ่งใหญ่แล้วเปรียบเท่ากับศึกภายใน ศึกภายในนั้นทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลกเราเพียงคนเดียว ศึกภายนอกเพียงแค่นี้ประเทศเดียวหรือประเทศข้างเคียงกันมีไม่กี่คนมีไม่กี่นาย มีแค่หมื่นแค่แสนแค่นั้นแต่ศึกภายในหนักนะลูกศึกในทางมรรคทางผลทางโค่นวิชาทางโค่นเปรตทางโค่นผีทางโค่นพญามารนี่ทางโค่นพญามารทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลกสามภพเลยลูก ดูที่ทหารกล้าพวกนี้พวกเป็นลูกพวกนี้จะขนาดไหนที่เราสู้ สู้ต้องสู้เพียงคนเดียว กับทหารในกามโลกรูปโลกอรูปโลกดูสิทหารในสามภพอันนี้หนักสาหัสแท้กันที่สุดลูกต้องเข้าใจด้วยแต่อันนี้นิดๆหน่อยๆเราสู้ไม่ได้เฉลยถ้าเราสู้ไม่ได้ ไปกราบเจ้าจ๋าหมาผูมะเขือเป็นอาจารย์ครับ จิตใจต้องกล้าต้องอาจต้องหาปลุกใจตัวเองลูกให้รักชาติให้รักศาสนารักสถาบัน ศึกภายในหนักนะลูก ศึกภายในถ้าเป็นพระเป็นสมณะผู้หวังมรรคหวังผลหวังรูปหวังผล ศึกภายในนี่นะตายไปข้างหนึ่ง ฟื้นขึ้นมาค่อยว่ากันไม่ฟื้น ก็แล้วไปจบไปตรงนั้น ศึกภายนอกก็เหมือนกัน ซัดกันไปเลยสลบสลายไปข้างหนึ่งฟื้นไหมไม่ฟื้นก็จบกันแต่ศึกภายนอกมีเฉพาะประเทศข้างเคียง ศึกภายในนานาประเทศเพราะมีทั้งสามภพทั้งกามภพรูปภพและอรูปภพ พญามารมา มองไม่เห็นต้นไม้มองไม่เห็นดวงเดือนดวงดาวไม่เห็นพระอาทิตย์ปิด หมดเลยพระอาทิตย์จะมีกี่ดวงก็ตามจะมีอยู่แสนโกฏดวงก็ตามนี่พญามารปิดไปหมด แต่การรบในโลกมนุษย์มีแค่นี้ ก็ยังมากสาหัสสากันกับพวกเรา นี่คือการฝึกไงพูดถึงการฝึกจิตให้จิตมันกล้ามันอาจมันหาญถ้าจิตมันกล้ามันอาจมันหาญสามารถที่จะรบศึกศัตรูภายนอกได้ เธอก็จะสามารถรบกับศึกศัตรูภายในได้แล้วก็สามารถทรงมรรคทรงผล เป็นจิตอรหันต์ขึ้นมาได้ วันนี้ถือว่าอยู่ที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนสองสองหนึ่งเจ็ด พักเมื่อคืนนี้ติดต่อมาอย่างรวดเร็วประมาณสิบนาทีเพราะว่าการที่จะติดต่อที่ไปพักวัดนั้นเกิด ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ก็เลยติดต่อมาทางด้านกองร้อยตชดหรือกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองหนึ่งเจ็ด ลูกที่อยู่ที่นี่ที่เป็นตชดก็ต้อนรับอย่างดีขอสาธุด้วยนะลูกนะ ต้อนรับอย่างดีเลยไม่มีคำว่าขาดตกบกพร่อง ถูสถานที่พักพิงอาศัยพร้อมกันโอ้ยไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องเป็นห่วงเลยด้วยว่านี่ก็คือทหารนักรบ นักรบผู้กล้าข้อวัดปฏิบัติอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นี่เวลาไปไหนมาเนี่ยอย่าลืมนะลูกนะ จากวันนี้เป็นต้นไปถ้าเราได้มาช่วยทางด้านชายแดน ต้องอาศัยสถานที่ตำรวจตระเวนชายแดน กองร้อยนั้นกองร้อยนี้ ไม่ต้องไปติดต่อทางวัดวาอารามเพราะมันเข้ากันไม่ได้ เรามาฝึกตัวเอง ไม่ใช่ว่าเราจะไปอยู่สบายนำวัดตามวัดวาอารามแล้วก็ปฏิบัติแบบนั้นคนละอย่างลูก และต่อไปในภายภาคหน้าการที่จะออกช่วยเหลือทหารคนจะมากกว่านี้ มันจะมากกว่านี้ลูกอันนี้นิดหน่อยปลุกใจกันเพียงสัปดาห์เดียวก็ได้แค่นี้แต่ถ้าเกิดศึกศัตรูอีก ถ้าเกิดสงครามอีกใน คำรบที่สองนี่ พวกลูกพวกหลานทุกคนจะต้องเตรียมตัวพร้อมใจกัน รวมพลัง แสดงพลังแห่งความรักชาติศาสนาสถาบัน ให้ทั่วโลกได้เห็น นี่เป็นตัวอย่างของคนรักชาติสละเป็นสละตายได้ทุกเวลา นี่คือการสร้างบุญสร้างกุศลนี่คือการสร้างบารมีบารมีอันยิ่งใหญ่จึงจะสามารถนำบุญนำกุศลเข้าสู่จิตสู่ใจ เป็นชาวพุทธก็เป็นชาวพุทธที่สมบูรณ์บริบูรณ์เป็นพระก็เป็นพระที่สมบูรณ์บริบูรณ์เป็นทหารเป็นราษฎรก็เต็มภูมิสมบูรณ์บริบูรณ์แห่งใจเป็นนักรบปกป้องประเทศชาติไทยให้ชาติศาสนาสถาบันเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงสืบไปขอโมทนาบุญสาธุ